รู้ตัวหรือเปล่า ว่าคุณเป็นคนไฮเทคหรือ low-tech ถ้าคุณเป็นคน low-tech มีปัญหากับเทคโนโลยีอยู่บ่อยๆบ่นออกมาเลยค่ะ ระบายออกมาซีส่งตัวแทนไปรับฟังเรื่องเก็กซิมเก็กซิมของคุณแล้ว แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ low-tech วันนี้เพื่อไฮเทคในวันข้างหน้า
เฮ้ย ยกไม่ไหวช่วยหน่อยเฮ้ย
ให้ช่วยไหมคะพี่เดี๋ยวแขนหัก
เฮ้ย ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อออยค่ะ
ออยออยมากับใครครับ
ปุ๋ยค่ะ
ใคร low-tech กว่ากันอ่ะ คนนู้น low-tech คนนี้ไฮเทคเหรอเพื่อนบอกว่าเป็นคน low-tech อ่ะ
ไม่ค่อยสนใจกับเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่
ใช้สมาร์ทโฟนไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือบอกเป็นคน low-tech แต่ใช้โทรศัพท์สเปคเทพมากปกติใช้ทำอะไรบ้างครับ
แชทไลน์เฟซบุ๊กไอจีปกติอะค่ะ
สามอย่างเรามีปัญหาการใช้งานโทรศัพท์ยังไงบ้างไหม
น่าจะเป็นไลน์หรือเปล่า
ไลน์หรือเปล่าไลน์หรือเปล่าไลน์ทำไมอ่ะ
เผลอลบข้อความอย่างเงี้ยเราลืม
เออ
save รูป เราอยากเก็บรูปไว้ข้อความไว้อย่างงี้ไง แต่ไม่ใช่ด้วยการ
แต่
cap ไงแบบให้มัน save ลงในเครื่อง ลบไปแล้วไม่หาย
จริงเหรอ
ใช่
คนไฮเทครู้ไหมว่าทำยังไง
ไม่รู้
ปัญหาไลน์จะเก็บรูปไว้แต่ไม่อยากลบข้อความลบแชททิ้ง
ใช่ค่ะ
ทำยังไงเก็บไว้ที่ไหนดี
เก็บไว้ที่ไหนอะคะ
เก็บไว้ที่ไหนมองไปที่กล้องนะครับ
แอดไว้ช่วยท
แอดไว้ช่วยที
ี
เดี๋ยวเขาจะมาช่วยแน่นอน
ลบแชทไลน์ทีไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอหายหมดเลยครับ วันนี้ LINE เขามีลูกเล่นใหม่ มีชื่อว่า LINE Keep ให้เราเก็บไฟล์ก่อนที่จะลบแชททิ้งนะครับ
อยากเก็บภาพวิดีโอหรือข้อความไหนก็กดค้างไว้ที่ไฟล์นั้นๆ เลือก Keep อยากจะ Keep อันไหนไว้ก็กดเครื่องหมายถูกสีเขียว เลือกครบแล้วก็กด save เรียบร้อยครับ อยากกลับเข้าไปดูอะไรที่เคย keep ไว้เข้าหน้า My Profile เลือกเมนู Keep อยากลบก็สไลด์ไปด้านซ้ายครับ
ตอนนี้ LINE Keep เก็บได้แค่1กิกเท่านั้นนะครับ ใครทำตามไม่ทัน ตามไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับ